ร่วมเปิดศึกโดย เครื่องดื่มเรดดี้ ไวท์โค้ดจากคริสตัลไวท์ซีรีส์ ดรสมชาย สบู่เหลวสิวและบำรุงผิว
ตอบว่า
ไม่มีอะไรเลย เมื่อกี้พี่ปุ๊เขาปัดให้ผมใช่ไหม
ผม
ก็เลยปัดให้พี่ปุ๊
ราศีพิจิกค่ะเป็นพี่ปุ๊ด้วยพี่ปุ๊ด้วย
ผมอยากรู้เสียงผมยังไง
ถูก
สุดยอด
ใช่เลยใช่เลย พี่ลิฟครับพี่ลิฟครับ
คุณมีโอกาสอะไรไหมฮะช่วงล่างเสื่อมอะไรมีไหม
ยังไม่มีครับยังฟิตอยู่เลยครับ
ลูกคุณเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ผู้หญิงครับ
เข้าโรงเรียนยังอ่ะ
กำลังจะครับ
เห็นแบบพ่อแม่ช่วยกันเลี้ยงอ่ะ
ใช่ครับ
ภรรยาเขานี่อ่านข่าวเสร็จนะรีบกลับไปเลี้ยงลูก
เพราะว่าต้องรีบกลับไปเพราะพ่อมันไม่อยู่เลย พ่อจ้ะพ่อทำงาน
เจ๊ไม่ควรถามใช่ไหม
ถามได้ครับผมตอบได้ทุกอย่างครับ
เขาเหมือนใคร
เขาเหมือนทั้งคู่ครับ
เหมือนพ่อเหมือนแม่ด้วยนะ
เหมือนทั้งพ่อเหมือนทั้งแม่
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เอามา
แน่ใจใช่ไหมแน่ใจ
เหมือนกันนั่นแหละ
พี่ลิฟตอบพี่ลิฟตอบ
ตอนแรกผมเนี่ยลังเลอยู่ระหว่างพี่โอกับพี่บาสแต่พี่โอคำถามเขาถามว่าช่วงนี้จะมีใครใช่ไหมฮะแต่พี่โอเนี่ยเขาทำช่วงล่างไปแล้วพ่อผ่าไปแล้วผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น
ราศีมังกรพี่บาสค่ะ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อมันจะมาออกเป็นนักกีฬา
เขาบอกว่าช่วงนี้ไง
ช่วงนี้
โอกาสเสี่ยงเยอะพี่บอลตอบว่าราศีมังกรค่ะตอบพี่บาสด้วยพี่บาสด้วย
พี่บาสครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้คุยกันแล้วบอกว่าเดือนหน้าจะมีศึกขึ้นสนามขึ้นเวทีมวย
เตะกระสอบขาบวมอ่ะช่วงนี้
เป็นไปได้เป็นไปได้นะครับ
มาพี่โจโจ้ตอบว่าราศีพิจิกค่ะตอบเป็นพี่ปุ๊ค่ะ
ครับผม ก็คงจะเป็นเพราะว่าพี่ปุ๊เนี่ยทำงานเยอะไม่ค่อยมีโอกาสได้ออกกำลังกายเท่าไหร่ แล้วคนสมัยก่อนเนี่ยจะ
คนสมัยก่อน ผมขอถอนคำพูดเดี๋ยวนี้
คนสมัยเนี่ยคือแบบว่าสมัยนี้กินพวกนมผักผลไม้หรือว่าอาหารนี่มันดีกว่าสมัยก่อน
สมัยนั้นเขากินนมยิ่งกว่าพวกเราสมัยนี้อีกนะครับ
นมอะไรครับมันจะมีนมอะไร
คุณทำเป็นดูคุณต้องถามสองท่านนะนุเขากินยิ่งกว่าคนสมัยนี้คุณไม่รู้อะไรซะแล้ว
คุณจะหมายถึงนมแพะนมวัวอย่างเงี้ยเหรอ
ครับนมอะไรก็ได้ครับ
ขยายหน่อย
ด้วยวัย
ด้วยงานไม่ค่อยมีเวลาได้ออกกำลังกายหรือว่ากินวิตามินหรือว่าดูแลตัวเองสักเท่าไหร่บำรุง
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้มาพี่เล็กตอบว่าราศี ตัวเองค่ะตัวเองไม่มั่นใจตัวเองเหรอลูก
ใช่เพราะว่าช่วงนี้ข้อเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันปวดแผล ก็เลยเอ๊ะ อะไรหรอ
มันเจ็บแป๊บ
มันเจ็บแป๊บ
แป๊บ
แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งเดินลงไปเหมือนกับมันไม่มีอะไรมีเสียงแกรก ก็นึกว่าไม่มีอะไรก็ไม่ไปหาหมอก็เอายาหมองทาอยู่ประมาณสัก2 อาทิตย์มันก็ไม่หายแล้วเวลามันเจ็บก็ตัวร้อนไม่สบายไปเอ็กซเรย์ มันร้าว
กระดูกเหรอ
กระดูกร้าวข้อกระดูก
ต้องทำอะไรไหมอะ
เข้าเฝือกหมอให้เข้าอยู่7 วัน เข้าอยู่3 วันต้องถอดออกเพราะต้องไปทำงานมันเดือนแล้วมันรำคาญ แต่ทุกวันนี้รู้เลยว่าถ้าเกิดหมอให้ทำอะไรนะจงทำตามเขา
ครับผม
เราห่วงงานไงไปผ่าทุกวันนี้ก็ยังคงแบบ
มันเลยยังแป๊บ
มันแบบ
งั้นแสดงว่าวิ่งอะไรเยอะๆ
ไม่ได้หรือว่าเดินหรือว่าลงแบบที่พื้นที่มันแบบขรุขระนะถ้าลงผิดนิดเดียวนะกรึกนะแล้วมันเจ็บแบบแป๊บมันเหมือนสะดุ้งโหยง
ต้องระวัง ต้องระวังต้องระวัง
ระวังเจ็บ
อ่ะครบแล้วอาจารย์ลิง
ฟันทิ้งราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ช่วงล่างเสื่อมคือราศี
มาดูอะไรของเรา
ราศี
ดูตามเกณฑ์ของโหราศาสตร์ ราศีเมษเนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งศีรษะ คนเกิดราศีเมษจะชอบเครื่องประดับที่เกี่ยวข้องกับหูหน้าตาแว่นตาตุ้มหูหมวกอย่างนี้นะครับพฤษภคือตำแหน่งคอก็จะชอบเนคไทผ้าพันคอ จนไปถึงราศีมีนคือปลายเท้าคนเกิดราศีมีนจึงชอบรองเท้านี่คือราศีแสดงสัดส่วนหรืออวัยวะของร่างกายในขณะนี้เนี่ยนะครับชาวราศีมีนมีดาวเสาร์เป็นมรณะในดวงชะตาตั้งแต่7 กันยายน7 กันยายนปีนี้บวกไป2 ปีโดยประมาณชาวราศีมีนมีเสาเป็นมรณะแก่ดวงชะตาแปลว่าอะไรเสาแปลว่ากระดูกแปลว่าฟันแปลว่าเข่าแปลว่าช่วงล่างจะมีเกณฑ์มีปัญหาและส่งผลตั้งแต่ประมาณสัก 2-3 เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ อวัยวะเพศเครื่องเพศนะครับสมรรถภาพก็เริ่มเสื่อมไปเป็นธรรมดาเรื่องอย่างนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องหยาบคายของไม่ได้เสื่อมได้เป็นธรรมดาร่างกายของคนเรานะครับปวดเอวปวดกระดูกปวดข้อปวดขาปวดเข่ากระดูกฟันมีปัญหาจะเกิดขึ้นชัดเจนกับคุณที่เกิดในราศีมีนเป็นเรื่องของทฤษฎีในทางโหราศาสตร์เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าในช่วงนี้ดวงชะตาชาวราศีมีนมีเกณฑ์ช่วงล่างเสื่อมฟันธงครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับ คุณลีโอพุทธนะครับใช้งานจนช่วงล่างเสื่อมนะครับ
พี่ผมถนอมมันมากเลยนะ
ให้แค่ระวัง
ครับ
เพราะว่าดีนะมีคนเตือนของเจ๊ก็เหมือนกันเขาบอกว่าราศีเมษต้องระวังช่วงแข้งช่วงขาเหมือนกันมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องระวังบางทีเราอาจจะเดินพลิกเดินโดย activity ของเรา
ตกบันไดมาแล้ว
ตกยัง
ตกเรียบร้อยแล้ว
เห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วเรา activity ของเราก็โลดโผนไม่น้อยขี่จักรยานใช่ไหม
ครับ
ต้องระวัง
ปั่นบ่อยไหม
บ่อยครับ ครับ
จักรยาน
หาคำถามมาถามตลอดนะ
เราอุตส่าห์บอกขี่นะ จักรยานหนูเป็นยังไงลูก
เสือหมอบครับ
อ๋อ แบบที่เขาเล่น
จักรยานเสือหมอบหรือว่าจักรยานเสือผู้หญิงครับผม
เฮ้ยเสือหมอบนี่แหละพี่
คุณปั่นไปถึงไหนไกลสุดถึงไหน
ก็ ล่าสุดตากครับ
จากกรุงเทพไปตากไอ้บ้า
จริง
ๆไปเป็นทีมใหญ่
มันประมาณ600 โลเลยนะ
ผมขี่ไป4 วันนะพี่
ปั่นไปถึงนั่นเลยเหรอ
คืนเดี๋ยวหมายถึงว่าคุณปั่นไปเรื่อยๆ
ปั่นไปเรื่อยๆ
แล้วก็พัก
แล้วก็พัก
พักสิงห์บุรีอย่างนี้ก็ยังโอเค
ใช่คืนแรกกับผมนอนสิงห์บุรี
อ๋อผมคิดว่าเราควรจะเป็น
สิงห์บุรีนครสวรรค์ กำแพงเพชรแล้วก็ตาก
แล้วไปกับใครไปกับใคร
2 คนกับเพื่อนครับ
ลูกเมีย
ก็คือถ้าเกิดจะไปแบบนี้ก็คืออาจจะขับรถตามไปเจอครับแต่ว่าผมจะขอขี่จักรยานไป
ได้อะไรจาก
มันสนุกครับมันมีเสน่ห์ตรงที่ว่าเหมือนกับเราขี่ไปตามต่างจังหวัดเนี่ยบางคนอย่างเจอพ่อแก่แม่แก่เขาไม่ได้รู้จักเราหรอกนะฮะจำเราไม่ได้ว่าเราเป็นใครหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราได้เห็นน้ำใจเขาอะครับบางทีเราไปถามหาว่าโรงแรมแถวนี้ใกล้ๆมีไหม แกก็บอกไม่มีแล้วเรียกให้นอนที่บ้านกินข้าว
เราได้รับไมตรี
ใช่ซึ่งถ้าขับรถไม่เจอหรอกเราก็จะผ่านไปเลย
ถูก
เนี่ยฮะ
ตอนนี้ปั่นนี่เป็นกระแสของเมืองไทยด้วยนะ
ใช่ครับ
ของโลกอย่างเดียวนะเมืองไทยนี่ตอนนี้นักแสดงนะครับเขาปั่นกันทีไม่ได้ปั่นเล่นปั่นเหมือนพุทธอย่างเงี้ยปั่น100 โลปั่น60 โลอย่างเงี้ยนะไม่ได้ปั่น
สีภูมิเศ
ตอนนี้ปั่นนานเยอะทุกวันพวกพี่โจก้องอะไรนี่ก็ปั่นกันใช่ปั่นกันมานานมาก
ผมยังไม่เคยครับ
เขาบอกว่าปั่นเสือหมอบมากๆจะทำให้เป็นหมัน
ไม่จริง ไม่จริง
ทำไมต้องเป็น
ไม่เขาว่ากันอย่างนั้น
ไม่จริง
นี่เส้นซะแบบว่าไม่จริงใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเลยมันจะดีขึ้นด้วยซ้ำ
เหมือนลูกอยากเล่นด้วยไหมลูกอยาก
อยากเขามีแต่3 ล้อครับยังเด็กเกินไป
ใช่ไหม
ใช่
เลี้ยงลูกยังไงเลี้ยงลูกยังไง
ก็พยายามให้ทำ activity เหมือนที่เราทำครับ ขี่จักรยาน บางทีตอนเย็นออกไปวิ่งก็พาเขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เลี้ยงลูกแบบพี่พีทไหมปล่อยเจ็บแล้วก็ให้เรียนรู้เอง
พุทธก็พยายามนะครับแต่ว่าด้วยความเป็นพ่อบางทีมันก็ทำใจลำบาก
เขาบอกว่าถ้าพุทธเห็นลูกร้องไห้เนี่ยถ้าร้องจะไม่ไปโรงเรียนเนี่ยพุทธบอกไม่ไปโรงเรียนก็ได้ปะ
พุทธว่ามีสิทธิ์
ทนไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ทนเห็น
คือเห็นน้ำตาลูกแบบร้องไห้เยอะๆไม่ได้ใช่ไหม
แม่เขาจะโหดกว่า
อันนี้ over protect
ผมนี่ตัวตามใจ
จริงๆถ้าผมเห็นลูกถ้าผมร้องเยอะๆนะเป็นกูไม่ได้เข้าแล้วโรงเรียนเนี่ย จริงๆ
อุ้มกลับบ้านเลย
อุ้มเลยจริงๆถ้าอ้วเป็นคงส่งนะไม่ได้เรียนแน่นอนโรงเรียนเนี่ยอยู่ที่บ้างเรียนที่บ้างแน่ๆมันร้องแบบมันร้องอย่างนี้เลย หนูไม่ไป
เนี่ยเห็นไหม
มันยกมืออย่างนี้แล้วมันบอกหนูไม่ไปได้ไหมคะหนูขอร้องละอย่างเงี้ย
ร้องไห้แบบ
แม่มันก็สอยไปเลยแล้วก็ถ้าเป็นผมอ๋อไม่ต้องไปแล้วโรงเรียนไปเลยไปอยู่ที่บ้านด้วย
สงสาร
ยังไงก็ตามพ่อก็เป็นตัวอย่างให้ลูกเสมอขอให้คุณพ่อทุกๆครอบครัวเป็นคุณพ่อที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกพุทธด้วยเหมือนกันขอบคุณค่ะ ระวังเรื่องตัว activity เราก็ต้องให้ระมัดระวังเพิ่มความระวังมาก
ข้อนี้พิเศษจริงๆไม่มีใครตอบถูก
ข้อหน้าล่ะเฮงแน่นอนสักครู่เดียวค่ะ
สักครู่ครับ